สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องกินแซ่บกับเฟรม Channel นะคะ ก่อนอื่นน้องเฟรมกะไปเก็บเห็ดมาจ้ะ บ่ค่อยได้ลงคลิป มื้อนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดโคน หรือแกงเห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่จ้ะพี่น้อง หลายหลาย เฟรมไปเก็บมือ จนมือเป็นแผลหมดเลยจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆนำกันเนาะ ข้าวบ่ได้อุ่นจ้ะ ซดน้ำไว้จ้ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือแล้วจ้ะ เห็ดปวก หวานแฮงพี่น้อง ซดกัน แกงใส่บักข้าวเหม่าจ้ะ ใบมะข้าวเหม่าจ้ะพี่น้อง ครับ น้องเฟรมตื่นแต่ตี 5 จ้ะ ไปเก็บเองซุมื้อ ม่วน เป็นหมู่ เป็นหมู่ เป็นฝูงอยู่ ขาใหญ่ๆ ข้าวมันเหนียวจ้ะ ข้าวบ่เหนียวจะเอิ้นข้าวเหนียวเฮ็ดหยังเนาะ โอเค ใส่ผักอีตู่นำจ้ะ แซ่บ 1 ปีมีครั้งจ้ะ อาหารประมาณนี้ เฮากินอาหารตามฤดูกาลเนาะ บ้านเฟรมก็อุดมสมบูรณ์แฮง ได้กินหยังก็ได้กินจ้ะพี่น้อง บ่ต้องได้เสียเงินจ้ะ อุดมสมบูรณ์แฮงจ้ะ บอกเลย ถ้าไผมาเที่ยวเขาก็อยาก อันนี้แหมพี่น้อง เขาก็มักมัก อากาศก็ดีจ้ะ โอ้ย พี่น้องจ๋า ผู้ใดบ่ได้กินเสียใจเด้อ หวานแฮงจ้ะพี่น้อง โอ้ หวาน หวานแฮง แซ่บ มันออกธรรมชาติจ้ะพี่น้อง เฟรมไปเก็บรอบสองมา แม่ยามได้กินข้าว แม่แกงเห็ดแล้วเด้อ อีหล่าสิถ่ายคลิปบ่ ซั่น อุ๊ย ถ่ายอยู่แม่ ไปมาแต่เก็บเห็ดบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งเลย ซั่น เต็มหม้อจ้ะพี่น้อง เฟรมก็ต้มน้ำปลาไว้ แฟนเฟรมจะกลับมาจากประเทศเกาหลีจ้ะ เฟรมก็ต้องต้มน้ำปลาไว้รอแฟน ก็บ่อยากขายเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นอิหยังที่ทางใจ เป็นอะไรที่แบบทางใจอะ ดีต่อใจอะ ก็เลยบ่ขายจ้ะพี่น้อง ให้แฟนไว้กินจ้ะ จะไปฝากย่าพร้อมจ้ะ เพราะว่าบ้านย่าเห็ดบ่ออก แต่ลาวว่าก็พอได้กินอยู่ซั่น โอ้ แซ่บ สุดยอดค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง น้องเฟรมบ่ค่อยได้ลงคลิป น้องเฟรมมัวแต่เก็บเห็ดจ้าพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แต่ว่าย้านเก็บบ่ทันเขาเจ้าจ้ะ คนก็หลาย เห็ดก็หลาย อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นเห็ดปวกใหญ่หรือเห็ดโคนใหญ่จ้ะพี่น้อง พ่อว่ามันบ่เคยออกจักเทื่อเด้นี่ว่าซั่น ป๊าด ปีนี้คือหลายแท้พ่อเลยว่า พ่อก็บ่รู้หลายหลายว่าซั่น ตุ่มๆ มาเลยจ้ะ ซดน้ำโกกๆ เหมือนกันจ้ะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดมักคลิปนี้ น้องเฟรมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องกินแซ่บกับเฟรม Channel นะคะ วันนี้น้องเฟรมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ